สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับพี่น้องครับ มามื้อนี้มาตำแตงนะครับ มาเด้อมาเด้อนะครับพี่น้องครับ ตำแตงใส่หนวดปลาหมึกเด้อครับพี่น้องครับ มามามาครับพี่น้องครับ กินตำแตงเด้อครับเด้อ ตำหนวดปลาหมึกนะครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ มาลงมือกันเลยนะครับ อันนี้ก็แตงนะครับเนาะ แตงมะเขือเทศกระเทียมพริกนะครับเนาะ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ แล้วก็ผักหอมเปรย์นะครับพี่น้องครับ มาลงมือกันเลยครับพี่น้องครับ เติมพริกลงไปเลยนะครับ เติมพริกเติมกระเทียมลงไปนะครับ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับเนาะ ไผมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ เติมน้ำตาลลงไปสักนิดนึงนะครับพี่น้องครับ พอให้ตำพริกละเอียดนะครับเนาะ พริกจังบ่ บ่เต้นเนาะครับเนาะ จังบ่กระเด็นใส่ตานะครับพี่น้องครับ ตำพริกให้ละเอียดนะครับพี่น้องครับ ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ไผมักบ่เผ็ดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องครับ ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ ไผมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ดนะครับ เติมด้วยมะเขือเทศนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเด้อครับพี่น้องครับ สูตรบ้านๆนะครับ บ่มีอิหยังมากมาย บ่มีพิถีพิถันหยังมากมายนะครับ เครื่องปรุงก็น้อยๆนะครับ ใส่มะนาวลงไปนะครับพี่น้องครับ พริกกระเทียมมะเขือเทศนะครับ มะนาวนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เติมผงชูรสลงไปนะครับพี่น้องครับ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เติมปลาร้าลงไปนะครับพี่น้องครับ ใส่หลายแฮ่งนัวเพิ่นว่า เติมน้ำตาลลงไปจักหน่อยนึงนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็มาตำนะครับ ตำให้เข้ากันนะครับพี่น้องครับ ครกก็น้อยๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดาวใหม่นะครับเนาะ <laughs> รอก่อนรอก่อนนะครับ เดี๋ยวไปจัด ตัวใหญ่ๆมาให้นะครับเนาะ แตงลงไปนะครับ ว่าแล้วก็หน่วยใหญ่ก็มีอยู่นะครับ แต่บ่มาตำนะครับพี่น้องครับ <laughs> ใส่แตงลงไปนะครับเนาะ ใส่แตงลงไปแล้วก็ตำนะครับบัดนี้ ตำให้เครื่องเข้ากันนะครับพี่น้องครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆเด้อครับพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายนะครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับ ใส่หนวดปลาหมึกลงไปนะครับ หนวดปลาหมึกนั่นแหละครับ ใส่หนวดปลาหมึกลงไปนะครับ หนวดใหญ่ๆนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ไผมีกุ้งมีหยังก็ใส่ได้เด้อครับพี่น้องครับ สูตรบ่ตายโตเนาะครับเนาะ ตำให้เข้ากันนะครับพี่น้องครับบาดนี้ เมนูบ้านๆนะครับ แล้วแต่นะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ นี่ก็แล้วแล้วนะครับพี่น้องครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ แบบสูตรบ้านๆเด้อครับพี่น้องครับ สูตรบ้านๆนะครับ เฮ็ดง่ายกินง่ายนะครับ ทำง่ายอยู่ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ผักหอมเปรย์ลงไปนะครับ ไผมักก็ใส่นะครับ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ สูตรมันบ่ตายโตเนาะครับเนาะ แล้วแต่นะครับ เราอยากกินแนวใดเราก็ใส่ลงไปนะครับเนาะ เรามักเราก็ใส่ เราบ่มักเราก็บ่ใส่นะครับ เพราะว่าตามใจคนกินนะครับพี่น้องครับ อยากใส่หยังก็ใส่ลงไปนะครับ กินได้หมดนะครับพี่น้องครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ มา มาจัดใส่จานกันเลยครับพี่น้องครับ มาใส่จานกันเลยนะครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่ๆน้องๆครับ สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มาเด้อครับเด้อ กินตำหนวดปลาหมึกใส่แตงเด้อครับเด้อ ตำแตงใส่หนวดปลาหมึกเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอู๊ดกับน้องแพรวก้าวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ สู้กันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ก้าวกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ มาเด้อครับแล้วแล้วครับ ตำแตงใส่หนวดปลาหมึกเด้อครับ เมนูบ้านๆนะครับ สไตล์น้องแพรวเด้อครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ ปลาหมึกหนวดใหญ่ๆนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าสิเป็นเมนูหยังนะครับ สวัสดีครับ